สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับช่องพักกายสบายใจนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแกงมัสมั่นนะคะ วันนี้นะคะเราใช้เป็นไก่นะคะ เราจะทำเป็นแกงมัสมั่นไก่นะคะ วันนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าอุปกรณ์ของเรามีอะไรกันบ้างนะคะ มาดูส่วนผสมนะคะ ประกอบไปด้วยเครื่องแกงมัสมั่นนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียก ต่อมาก็เป็นถั่วลิสงคั่วนะคะ ตามมาด้วยน้ำตาลปี๊บ ต่อมาก็เป็นกะทินะคะ ใช้เป็นกะทิกล่องกะทิสดได้หมดนะคะ แล้วแต่ความสะดวกนะคะ แล้วก็จะมีน้ำปลานะคะ ต่อมาก็จะเป็นมันฝรั่งนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ หั่นพอดีคำนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เป็นไก่นะคะ เราใช้เป็นสะโพกไก่นะคะ ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ลงมือทำกันเลยนะคะ ใส่กะทิเลยนะคะ เราใส่กะทิแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเคี่ยวกะทิให้แตกมันหน่อยนะคะ แล้วเราก็มาใส่แกงมัสมั่นเลยนะคะ เครื่องแกงมัสมั่นเลยนะคะ แล้วเราก็มาลงไก่เลยนะคะ เราใส่ไก่ไปแล้วนะคะ เราก็จะเคี่ยวไว้อย่างนี้สักพักนะคะ เราเคี่ยวมาได้สักพักแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมกะทิหน่อย มัสมั่นมันต้องเข้มข้นนะคะ มันถึงจะอร่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เคี่ยวต่อนะคะ แล้วเราก็มาปรุงรสเลยนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ไปเลยนะ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บนะคะ ตามมาด้วยน้ำปลา แล้วเราก็มาชิมนะคะ ว่ารสชาติได้หรือยังนะคะ เติมน้ำมะขามอีกนิดนะคะ แล้วก็เติมน้ำปลา แล้วเราก็มาใส่มันฝรั่งเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย มันฝรั่งเราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาใส่ หอมใหญ่นะคะ แล้วก็ถั่วลิสงนะคะ จะเคี่ยวอีกสักนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สนะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยถั่วลิสงนะคะ ใส่ลงไปเลย สุกแล้วนะคะ สีสันน่ากินมากเลยนะคะ แล้วก็หอมมากๆด้วย อ่า เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สเลย เดี๋ยวเราก็มาตักเสิร์ฟนะคะ อ่า มาตักเสิร์ฟกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ น่าทานไหมคะ?